สวัสดีครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับ ตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่ในป่าพุ่นครับตะกี้เพิ่นอยู่ในป่าทั้งพุ่น ตอนนี้เพิ่นใหญ่แล้วครับ เป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วครับ ออกมาที่ผมถ่ายเบิ่ง ที่บอกคนเอาไปเลี้ยงนะครับ ได้หลายตัวตะกี้ครับ นี่แหละครับ ตุ้มขาวๆตะกี้นะครับ ประมาณ9ตัวนะที่อยู่ในป่าครับ ปัจจุบันก็เหลืออยู่ประมาณ7ตัวครับ เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่หุ่นตัวหนึ่งครับ อยู่ ในหุ่น อยู่หุ่นเพิ่นเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง เพิ่น ผมนี่แหละครับเอาไปฝากเพิ่นไว้มันก็อยู่หันเลยเพราะว่าไปเฮ็ดมันมาแล้ว ท้องมัน บ่ค่อยหายนะครับมาอยู่กับหมูหยอกกันกับหมูแล้ว ท้องมัน เป็นแผลมันก็เลยบ่หายผมก็เลยไปฝากไว้หุ่น มันก็อยู่หุ่นเลยครับ ตัวขาวๆตัวหนึ่ง นี่เป็นที่ว่าได้เอานี่ครับแต่ผมก็ เอามาเลี้ยงไว้ครับ ผมมาเลี้ยงครับ หุ่นตัวหนึ่ง บ่มาน้ำมูครับตัวนั้นมันเสาๆอย่างไรมันป่วยกับบ่จ๊ะครับมันจอย อยู่ว่างนะครับ อาจจะบ่เห็นครับในกล้อง นี่ครับ ผมก็เอาอาหารมาให้มันครับ นี่ครับคุก โครงไก่ครับมื้อนี้ ก็มีอยู่ทั่วไปครับหมา ผู้มาเลี้ยงกะเวลามากะ มาพร้อมกันเบิดสุคนครับ ประมาณ20กว่าตัวพุ่นล่ะครับอยู่ในนี่ โอ้ออกมาแล้วครับ ที่ผมไปเลี้ยงอยู่ในป่าน่ะไม่รู้ว่าไปไสมา ดีนะครับยังเหลือไว้เข้ามาหน่อยนึง มันย่านครับมันย่านหมาใหญ่มันบ่กล้าออกมาหุ่นตัวนึงแล่นแล้วครับ นี่ครับ เหลือตัวเดียวครับกับตัวนั้นบ่รู้ มามามา มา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  มาเอา ไงเลยดิครับ ใกล้สิเป็นบ้าวแล้ว เอากินเอา กิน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  นี่แหละครับ ตัวที่ไปเลี้ยงในป่าเหลือรอดมาตัวเดียวครับ ก็บ่ค่อยได้ออกมากินครับเพราะว่า มืออื่นยังได้ก็บ่มาครับมันย่านหมาไง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วค่อยได้มา โอ้ก็ได้กินบ่หลายครับ แต่มื้อใหม่สิเอามาหลายกว่านี้ครับ แม่เพิ่นก็ได้กินแล้วครับ ครับได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้ว เอามาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจังได เพิ่งไปซื้อมามื้อเช้านี่ครับ ซื้อพอได้ใช้ครับ เริ่มค่ำแล้วครับฟ้าก็มืด ค่อยได้มาเลี้ยงครับค่อยมีเวลาว่าง ก็ได้มาถ่าย ลูกตั้งแต่คลิปเก่าๆตัวซ้ำ ได้เดือนประมาณบ่ถึงเดือนครับมาถ่ายเบิ่งตะกี้ ครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้โชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับ สวัสดีครับ